ถ้าเราบล็อกไลน์เพื่อนแล้วเพื่อนไปลบบัญชีไลน์ตัวเองออก เราจะสามารถดูประวัติการแชทได้ไหมคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับวันนี้ครับเราจะมาตอบคำถามคุณผู้ชมท่านหนึ่งในเรื่องของการใช้ ไลน์ Application นะครับว่าเนี่ยหากว่าเราคุยกันไปแล้วครับผมแล้วก็วันหนึ่งเกิดบล็อกแล้วลบเพื่อนไปหรือลบบัญชีไปนะครับแต่ในคำถามเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยบล็อกไปแล้วแล้วเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขาลบบัญชีเนี่ยเราจะสามารถเห็นประวัติการแชทได้ไหมอ่ะมาดูคำตอบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอ้าวตอนนี้เดี๋ยวผมจะทักเข้าไปนะครับผมทักเข้าไปอ้าวรักนะอะไรแบบนี้เอาใช้ผิดครับผมรักนะจุ๊บๆนะไม่ต้องจุ๊บๆก็ได้นะมีประวัติการคุยนะตอบไปนะครับรักเหมือนกันนะตอนนี้คือน้ำต้มขมยังว่าหวานนะฮะก็ยังโอเคครับผมก็คุยกันได้นะมีประวัติการแชทแบบนี้เกิดขึ้นครับเสร็จปั๊บปุ๊บถึงวันดีคืนดีมาไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วฉันเกลียดแกครับบล็อกไปเลยฮะบล็อกนะครับผมบล็อกฮะจัดการบล็อกเรียบร้อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่ในสถานการณ์บล็อกแบบนี้นะทีนี้ครับผมไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะส่งอะไรมานะครับผมคิดถึงนะครับ miss you นะฮะคิดเฉยๆแล้วกันไม่ต้องถึงก็ได้เพราะมันไม่ถึงนะครับผมก็คิดเฉยๆส่งมาอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้รับครับทีนี้ถึงขั้นตอนเจ้านี้ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยส่งอะไรมายังไงก็ไม่ได้รับแล้วเขาคงไม่มีใจให้เราหรอกอะไรแบบนี้ครับผมจบสิ้นกันทีแล้วแบบนี้นะฮะก็ส่งมาป้าเข้าไปอะไรก็ไม่ได้นะทีนี้เจ้าตัวฝ่ายนี้ครับผมก็โอไม่ไหวแล้วฉันไม่สามารถแล้วแบบนี้นะครับตรงนี้ออกมาก่อนเลยแล้วกันออกมาจะได้ดูนะครับผมออกมาจาก ไลน์ Application แล้วนะครับเอาเจ้าฝั่งนี้ฮะทำการลบบัญชีตัวเองครับผม เอาละทีนี้เราจะลบบัญชีนี้นะครับเราแตะไปเลยลบบัญชีนะฮะต่อไปก็ผมจะไม่ใช้แล้วบัญชีอะไรของฝั่งนี้นะครับฉันจะไปใช้บัญชีใหม่ฉันไม่อยากรู้จักแกแล้วลบบัญชีไปเลยครับผมลบเรียบร้อยครับปึ๊บเข้าไปครับผมอ้าวเรียบร้อยลบบัญชีไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เรากลับมาดูในฝั่งของเราบ้างนะครับว่าจะยังมีการสนทนาหรือประวัติข้อมูลเก่าๆเก็บไว้อยู่ไหมเอาแตะเปิดขึ้นมาดูครับผมเราจะพบว่าในส่วนของชื่อของเพื่อนเรานะครับจากเดิมทีที่เป็นชื่อนะมันจะเปลี่ยนกลายเป็นคำว่าไม่มีสมาชิกในห้องแชทครับจากที่คุยกันเมื่อกี้อยู่ดีๆนะโชว์เข้าไปครับเมื่อเปิดเข้ามานะครับในฝั่งของการสนทนามันจะเกิดคำว่า unknown ออกจากแชทนะครับจะไม่มีชื่อจะเป็นคำว่า unknown ออกจากแชทหมายความว่าอีกฝั่งของเราเนี่ยเขาลบบัญชีไปแล้วนะไม่ใช่แค่ลบข้อความหรือบล็อกอะไรนะครับเขาลบบัญชีไปเลยนะแต่ในส่วนประวัติการแชทเดิมๆนะครับก็ยังอยู่เช่นกันประวัติการแชทตรงนี้จะมีอยู่ปรากฏให้เห็นเฉพาะในส่วนที่เรารับมาแล้วเท่านั้นนะครับและอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีการยกเลิกข้อความเกิดขึ้นครับผมในส่วนที่เขาส่งมาก่อนที่เราจะบล็อกเนี่ยยังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคิดแต่ไม่ถึงจำคำนี้ไว้แล้วกันนะครับก็สามารถจะดูได้นะฮะคำตอบสำหรับเรื่องนี้ก็คือดูได้ครับแต่ดูได้เฉพาะที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วตราบใดที่เราไม่ลบบัญชีของคนคนนี้ออกไปก็จะไม่ข้อมูลการแชทพวกนี้ก็ยังอยู่เช่นเดิมครับยกเว้นพวกรูปภาพต่างๆพวกนี้ก็จะถูกลบไปตามเวลาของไลน์ที่เขา มีระยะเวลาการเก็บของเขาไว้นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่ออะไรกันได้อีก ยกเว้นว่าจะเกิดการเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็มีการ add กันเข้ามาใหม่ มี QR code ใหม่พวกนี้ก็สามารถทำได้ครับผมนี่คือคำตอบครับ